สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรากลับมาเล่นมังกรหยก สอง m นะครับ คือหลังจากที่เราเล่นผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเกมนี้ค่อนข้างสนุกมีเพื่อนเยอะ แล้วก็มีกิจกรรมโคตรเยอะ <laughs> ต้องบอกจริงๆว่าโคตรเยอะจริงๆอ่ะ เออ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ได้สังเกตการณ์มาแล้ว ว่าหลายๆคนถามว่า เฮ้ยแม่งจอมยุทธไหนดี นู่นนี่นั่นไหนดี เราได้บทสรุปของตัวเราเองนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งจะบอกเลยว่ามันมี การต่อสู้หลายรูปแบบ คืออย่างแบบ พี วี พี เอยถ้าเป็น พี วี พี เราจำเป็นที่จะต้องมี เอ่อ มัน เขาเรียกอะไรนะ จอมยุทธข้างๆเราอ่ะ มันจำเป็นที่จะต้องเปิดถุงเพื่ออัปเกรด monster พวกนั้นให้เก่งขึ้นเพื่อจะไปต่อสู้แบบตัวต่อตัวนะครับผม เนี่ย อย่าง อย่างพวกเนี้ย
ร่างแกร่งดุจ
คือมัน มัน
ภู
มันจำเป็น
จิตใจใสดุจกระจก
พลังลบ อ่ะ เนี่ย คือมันจำเป็นที่จะต้องแบบบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้พลังมันเยอะ เอาไว้ต่อสู้ตัวตัวกันได้ แต่ เออ อย่าเพิ่งแต่ มา นี่ เรารู้ เรา เราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีมากเลยเว้ย คือตัวพวกนี้เลย องซุนจื้อ จิวแป๊ะทง เอาเอียงหง อึ้งเงียสือ คือตัวพวกนี้มันจะผนึกคู่ต่อสู้ แล้วถ้าเราเป็นสาย damage เนี่ย อัด damage ตัวเราให้หนักๆเลยเป็นพอ ซึ่ง ซึ่งในความรู้สึกเราไม่ป่วนมาก มันป่วนมากๆจริงๆ อ่ะเรามาดูนะครับ อย่าง เอ่อ จิวแป๊ะทงนะครับ
มามามา
คือจิวแป๊ะทงเนี่ยเนี่ย
มาเล่นกับข้าหน่อย
อย่าง skill เนี่ย โจม โจมตีศัตรูหนึ่งคนมีโอกาสกลางทำให้เป้าหมายสับสน ทำให้โจมตีเพื่อน คือตรงนี้ไม่ ไม่แน่ใจว่ามันผนึกหรือเปล่านะ อ๋อ นี่ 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 อันที่สองนี่ โจมตีศัตรูหนึ่งคนมีโอกาสค่อนข้างมากที่จะผนึกเขา คือต้องบอกเลยว่าพอผนึกเสร็จแม่งเป็น เป็นใบ้อะ คือทำอะไรไม่ได้อะ โดนโจมตีอย่างเดียวอะ ซึ่งคิดว่าเซตนี้สำหรับ เอ่อ คนที่เริ่มต้นใหม่เนี่ย แต่ว่าก็ว่าไม่ได้นะ ถ้าเกิดแบบไป พี วี พี เท่านั้นนะ คือมัน มันเหมาะไง แต่สมมติเราเล่นผ่านด่านนู่นนี่ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็จำเป็นต้องใช้พวกตัวโจมตีบ้างผสม ผสม ผสมผสานกันไปอะ ตัว ตัวฮิวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ร่างแกร่งดุจ
เออ มันเลยมีหลาย เออ
จิตใจใสดุจกระจก
หลาย หลายหลายรูปแบบมากๆนะครับ ก็ต้องลองดู ต้องลองดู แต่เราแนะนำสมมติใครอยากป่วนนะ <laughs> นี่เลยสายนี้เลยแม่งป่วนจริงๆนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงคือค่ายเนี่ย คนในกิลด์เราบอกว่าบางทีถ้าเราอยากจะแบบอยู่ในแรงค์สูงๆเนี่ยต้องอัพหลายๆค่ายเว้ย เออ แต่เรา เรารักเดียวใจเดียวอ่ะ เนี่ย เราลงตัวเดียวเลย งูมายาอย่างเดียวเลย นี่เพิ่งอัพเป็นเลเวลสองอ่ะ โอ้โห แล้วแม่งใช้ ส่วนผสมไอ้พวกนี้เยอะมาก โอ้โห อยากจะเป็นบ้าไปแลกกับเพื่อนๆในในในพักนะ โอ้ แนะนำแนะนำนะครับผม แต่ประเด็นคือที่เรามาพูดพูดเกริ่นๆตรงนี้เนี่ย อยากให้รู้ว่าโอเคเราต้องดำเนินเรื่องไปยังไง จะได้แบบเฮ้ยแม่งเราไปจะปั้นตัวไหนดีนู่นนี่นั่น คือจะปั้นตัวไหนดีมันไม่ มันไม่ มันไม่ไอ้นี่เว้ย มัน มันคือคุณจะเปิดตัวนั้นได้ซ้ำ ซ้ำซ้ำกันบ่อยๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันเก่งหรือเปล่า มันอยู่ตรงนั้นมากกว่า <laughs> ดูแต่ละตัวดีเนี่ย จิบทงบวกสาม เอายังคงบวกสาม คือแบบยังไม่เสื้อ ยังไม่ชื่อส้มเลยเว้ย แต่ชื่อส้มของเราคืออะไร ชื่อส้มเรานี่คือโคตรรักเลยเว้ย เหล่งนึ่งเราเนี่ย ชื่อส้มบวกสองแล้ว คือโจมตีแรงมาก เออ แต่พอ พอไป พี วี พี แม่งโดนผนึก อ้าว จบข่าวดิ <laughs> ประเด็นไม่ใช่แค่นั้น ประเด็นคือของขึ้น ไปเจอ พี วี พี ไปนู่นไปนี่นะ เริ่มตันเว้ย เออ เออ ไม่ใช่อีก อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก่อน ก่อนที่เราจะไปสุ่ม ประเด็นคือนี่ วันนี้เราจะมาสุ่ม ยี่สิบหก ครั้ง กับสุ่ม สุ่มห้าครั้ง อะไรวะ สุ่ม เออ นั่นแหละ สุ่มห้าตัว ยี่สิบหก ครั้ง แล้วก็สุ่มทีละตัว แปด ครั้ง คือรอไป รอ รอไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วเว้ย คือเซียนอยากเปิดมาก <laughs> เออ อีกเรื่องหนึ่งคือสมมติถ้าเกิด ส่วนมากเกมเนี่ยคือเน้นเป็นแบบปาร์ตี้ เราไปเป็นแบบปาร์ตี้ อยู่กันเป็นตี้ อยู่กันเป็นพรรคพวก ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องเก่งเว้ย คือจะได้ไม่เป็นตัวถ่วงชาวบ้าน ความรู้สึกเราเองนะ นี่เลย ประเด็นเลยคืออุปกรณ์ อุปกรณ์พวกนี้คุณต้องอัพ มันจำเป็นที่จะต้องอัพ เออ แล้วก็ตรงส่วนของรูนน่ะเนาะ เขาเรียกว่า เออ เม็ดผลึกอะไรพวกเนี้ยก็คือรูนนั่นแหละ คือมันจำเป็นที่จะต้องอัพเว้ย คุณดูดิ โจมตีในบวกร้อยแปดอะ คือแบบ แต่แบบ จะอัพไปเลเวลเจ็ด แพงสัสๆเลยเว้ย <laughs> เออ แบบแพงมากอะ คือแบบ โอ้โห สุดๆจริงๆอะ เออ อันนี้เป็นส่วนที่แบบ จะทำให้เราแกร่งขึ้นเว้ย โอ้ นั่นแหละประมาณนั้นที่เรา ที่เราเล่นๆมานะเออ
หาถึงหิมะ
แต่เราสายโจมตีอะเนาะ
ลมหนาวเกาะจันทรา
แต่ตอนนี้คนต้องการ ต้องการอะไรนะ สายหมอมาก <laughs> เพราะทุกคนแม่งเป็นโจมตีหมดไม่มีใคร support โอเค หลังจากที่เราก็เกริ่นกันมาค่อนข้างจะเยอะ น่าจะเป็นผลประโยชน์กับเพื่อนได้ ไม่มากก็น้อยอะนะ แต่ถ้าเราพูดอะไรผิดหรือไม่ตรงกับเพื่อนๆคนไหนก็ขอโทษล่วงหน้าแล้วกัน โอเค เรามาสุ่มทั้งหมดนี้กัน ดูว่าวันนี้มันจะเกลือไหมนะครับ จัดเลย เออ หนึ่งร้อยปีไม่ต้องมาก็ได้ อ่ะตรงนี้ให้เกลือนะเว้ย บอกก่อนตรงนี้ให้เกลือ แล้วขอไปเน้นๆ ตรงที่สุ่มครั้งละห้าตัวนะ เออ อุ๊ยเหล่งนึง ชอบมากเลยอ่ะ รักมากเลยอ่ะคนเนี้ย จัดไป ขอ ขอ ขอสุ่มด้วยตัวซ้ำๆไอตัวทีมป่วนทีเถอะ คือรู้สึก รู้สึกได้ว่าเกมนี้เริ่มจะไม่เกลือนะ หรือ หรือเราคิดไปเองวะ <laughs> หลังจากที่แม่งเปิดไปตั้ง สามสี่ คลิปแม่งเกลือ ไอ้เหี้ยมึงเปิดครั้งเดียวไม่เกลือเนี่ย โอ้โห เปิด S สามตัวนี่คือมึงบอกว่าเกมนี้ไม่เกลือเลยว่างั้น ให้หา <laughs> กล้าพูด อืม พอแล้ว ได้ เอส ตัวเดียว ได้ เอส ตัวเดียว เหล่งนึ่งได้ เอส ตัวเดียว โอเค ต่อไปนี้ สุ่ม ห้าตัวนะครับ จัดไป ไอ้เหี้ยแม่งเกลือนี่หว่า <laughs> ไม่เอา เอาตัวที่เราต้องการจะเล่นเว้ย โผล่ตัวที่เราต้องการจะเล่นทีดิ มา โอ้ยสองทีแล้วแม่ง ไม่มีเลยเว้ย เห็นไหม ตัวละครที่เราอยากได้มันไม่มาเลยเว้ย จัดดิ เออ ต้องอย่างนี้เดี๋ยววะ ตัวอะไร ตัวอะไร นี่อึ้งเงี้ยซื้อมาแล้ว ต้องการ ต้องการ อ่ะ เยอะนะ มันเปิดเยอะนะ มันเปิดเยอะๆ มันไม่ให้เหรอ จัดไป เหี้ยแล้วไง เกลือแล้วกูว่า กูว่าเกลือแล้วแน่เลยว่ะ เฮีย ไม่ขำด้วย กูไม่ขำด้วย เฮ้ย ไม่ขำจริงๆอะ ไม่ดีปะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยเกมคือไอ้สัส ทนไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยรับไม่ได้อ่ะ เฮ้ยไม่ออกเว้ย ไม่ออก จัดไป เฮ้ย ถ้า ถ้าแบบยี่สิบหก อันแล้วแม่ง เอสมาตัวเดียวนี่กูร้องไห้จริงเว้ย มาทีดิ เฮียไม่มาเลยเว้ย เฮียไม่ไม่มาเลยเว้ย เอ้า โอ้ตายห่าแล้ว แม่เจ้าแล้ว อุ้ย เอ้า เออเขายังชั่วหน่อยเอ้ยอะไรตัวอะไร โอ้โหมาเบิ้ลมาเบิ้ลมาเบิ้ลสุกต่อดิเอ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่เกลือเว้ยรู้สึกได้อะ อีกทีนะ แม่งไม่มาเลยเว้ย นี่ทรมานใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเปิดเยอะนะ อีกที เหลือสิบเอ็ดครั้งเองนะ มา เออน่ารักจริงๆตัวอะไรตัวอะไร คือคืออีไตไตสื่อเนี่ยเพิ่งได้เว้ยแล้วไม่ไม่รู้ตัวปวดหรือเปล่าเห็นคนใช้กันเยอะอยู่ จับอีกที โอ้นึกว่าจะมา คือค่อนข้างเค็มว่ะ <laughs> เป็นค่อนข้างเค็มอ่ะรู้สึกได้อ่ะ เอามา เออสามตัวโผล่ไม่ดูทีดิ โลภไปแล้ว <laughs> โลภอีกแล้ว เฮ้ยเจ๋งอ่ะ จะหมดแล้วอ่ะ จะหมดแล้วอ่ะ เชี่ยแม่งเกลือว่ะ <laughs> เครียด เครียดมาก เอา อืม เอา ดีจังเลย อยู่ไปทองอุ้ย มาอีกแล้ว ไอ้สัตว์มาอีกแล้วเฮ้ยโทษทีหยาบๆไปนิดนึงเย็ดเค สามเอสมาอีกแล้ว ดีใจจริงๆเลยแล้วจิวปะทงอยากได้ด้วยจิวปะทงอยากได้ด้วยประเด็นอย่างเงี้ยซื้อก็อยากได้ด้วยโอเคโอเค จับอีกทีหนึ่ง แม่ง สาม เอส โผล่มาอีกแล้วครับ สาม เอส เหลือสี่ทีขอขอวะ ขอเป็นประวัติการนะ สามเอสอีกสักทีเดี๋ยววะ เออ รู้ว่าโลภ รู้ว่าโลภ แต่ก็อยากได้อะ เออ เอา เอาเอียงโคกเนี่ย แม่งคายผนึกเว้ย แต่แม่ง พอถึงเวลาเล่นกันจริงๆ แล้วจะมีเวลาคายผนึกทัน ทันทีมเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ ใช่ป่าวะ น่าจะใช่มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ หมดละ หมดละ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว อ่ะ เฮ้ย ใบสุดท้าย ถุงสุดท้าย จับไป โอ้ย ดีใจจังเลยอ่ะ เฮ้ย ราชครูจักรทอง อ่ะ โอเค ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่า น่าจะแลกดีไหมเนี่ย เราคือชีวิตนี้โคตรรักเหล่งนึ่งเลยเว้ย คือเราจะไปเปลี่ยนไปแบบอัพตัวอื่นน่ะ ก็ได้นะ แต่ไม่เอา รักเหล่งนึ่งที่สุด จัดเหล่งนึ่งอย่างเดียวชีวิตนี้ <laughs> เอาโอเคเรามาดูจอมยุทธกัน โอ้โห เหล่งนึ่งน้อยมาแล้ว ภาพเขาให้ คิดดูดิ เหล่งนึ่งก็โผล่มาตั้งเยอะตั้งแยะนะเว้ย คือได้แค่บวกสามอะ โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห เลอเลย เย็ดเข้ <laughs> คือเฮียได้แค่บวกสามอะ โอ้โห ทรมานว่ะ ถึงไต้สื่อ อ่ะ มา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  ก๊วยเจ๋ง อ่ะ ก๊วยเจ๋งขึ้นชื่อส้มสักที ก็เหมาะเอาไว้แบบลุยด่านนะเนาะ อันนี้ก็ตัว
ใช้ฟ้าดินทำเพื่อ
ตัวทำให้เราไม่ตาย
ประชา
ได้แค่บวกสาม
ใช้ฟ้าดิน ร่างแกร่งดุจต้นโพ
ขึ้นมาโอ้โห
จิตใจใสดุจกระจก
ไม่ขึ้น นึกว่าจะขึ้น หลังจากชื่อส้มแล้วมันเป็นชื่ออะไรวะ ชื่อแดงวะ ชื่อ ชื่อทองใช่ไหม นี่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 โอ้โห
มามามา มาเล่นกับข้าหน่อย
ชื่อส้มแล้ว
อ่อนโยนและแข็งแกร่ง
นี่นี่แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
หยินหยางผสมผสาน
จะปั้นมันเอง เอาไว้ก่อกวนชาวบ้าน <laughs> บวกสองสิครับ
พลังไร้ขีดจำกัด
โอเค ยากนะเว้ย พูดตรงๆเลยว่า
ข้าคือเทพธิดาจากสวรรค์
คือแบบ ว่ามันมันมันต้องแบบดวงโคตรดีอ่ะตรงๆแม่งดวงโคตรดีถึงจะแบบ
เดี๋ยวดูกระบองทองคำสุดแกร่งของข้าซะก่อน
ถึงจะแบบ โอ้ย เห็นไหมไม่มีชื่อชื่อทองเลย <laughs> เปิดขี้แต่ขี้แต่มาไม่มีขึ้นเลยเฮ้ย
เจ้าทึ่ง อย่าทำให้ข้าโกรธเชียวนะ
ดูดิไม่พอ
สวรรค์บัญชาแผ่นดินเหนือลุ่มน้ำ
ไอ้นี่คุ้นๆว่าตัวนี้มันโอหรือเปล่าวะเนี่ย
หวังเพียงใต้ล่าสงบสุข
เพิ่มความเร็ว
สวรรค์บัญชาแผ่นดินเหนือลุ่มน้ำ
นี่ปลดผนึกอ่ะตัวนี้ปลดปลดผนึก
หวังเพียงใต้ล่าสงบสุข
โอเคเนี่ยมันก็มันก็มีดีแต่ละตัวก็มีดีไม่เหมือนกันนะเนาะ บวกสาม ต้องหามาเปิดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย
แต่ความรักคือสิ่งใด
รีโมทโชว์
ไงคนจึงยอมตายเพื่อมัน
กระบี่เงาดอกท้อติดปลิว
อึงเนี่ยซื้อเนี่ยอึงเนี่ยซื้อเพิ่งได้บวกสองก็คิดเอาเอง
ทั่วฟ้าดินสลาย
บวกสามไม่ได้บวกสามเว้ย
ทับลุยโยก
เออโอเค
ผู้ใดกล้าประลองกับข้า
ราชครูจักรทอง สองราชครูจักรทองเห็นคนเล่นเยอะนะ สองครั้งหนึ่งรอบโจมตีสามคน เฮ้ย ราชครูอย่างเลวเลยอ่ะ โจมตีศัตรูสามคนสร้างผนึกใส่เป้าหมายหลัก สองรอบ เปลี่ยนสิครับ ราชครูจักรทองอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอยู่ไหนราชครูจักรทองอยู่ไหน นี่มันต้องเอาราชครูจักรทองมาแทนเลย มองไม่เห็นด้วย โอ้โหแบบ มันหายไปไหนอะ เราตาถั่วเปล่าวะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ เฮ้ย เชี่ยหาย <laughs> ตาถั่วหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้นี่ไง โอ้ยราชครูจักรทอง เราเห็นแล้วนะ skill ไปอ่านดูกันดีๆนะ เออ โอเคหมดแล้วเหรอหมดหรือยังหมดหรือยัง เปิดคิดแต่แต่นี้นี่มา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 
ผู้ใดกล้าประลองกับข้า
ตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้ ทำให้หมดกัน
อายวนของข้า ข้าไม่อาจปล่อยเจ้าไไม่ได้
skill ดีหรือเปล่าวันเนี้ย ห้าสิบ รักษาเพื่อน คืนชีพก็สายฮิวอะเนาะ
ผู้ใดกล้าประลองกับข้า
มาแม่เท่าแม่เท่า
เจ้าไร้เมตตาต่อข้าก็อย่ามาหาว่าข้าใจร้าย
เท่า
เจ้าไร้เมตตาต่อข้าก็อย่ามาหาว่าข้าใจร้าย เจ้าไร้เมตตา ฝ่ามือเหล็กปรากฏ ไร้ผู้ต้านทาน
ถักทอนกเป็ดน้ำ หวังหง
คิงโกนี่ก็สายฮิวนะ
เคียงคู่ คนึงหาไม่รู้วัน จิตใจมั่น
เสีย
เพียงแต่ท่าน
มีขึ้นชื่อทองให้เราสักตัวหนึ่งให้เราเห็นแบบชื่นใจหน่อยได้ไหมเนี่ยเปิดขี้แตกขี้แตนเนี่ย
หนึ่งคู่กัน
โอ้ยอมจริงว่ะ
ขึ้นสวรรค์เด็ดจันทรา
จบหมดแล้ว หมดแล้วเอาตรงนี้แหละน่าจะเพิ่มได้เยอะอยู่ ตรงนี้มันจะเพิ่มคือโอ้โหนี่ไง เพิ่มตัวละครหลักโจมตีในเพิ่มบ้าเพิ่มบอไม่เพิ่มเยอะเว้ย ไม่ใช้ได้อ่ะ ไม่เพิ่มเยอะอยู่เว้ย พลังโจมตีเรา พลังลบเราขึ้นบานเลยเว้ย โอ้
บุปผาโถมหิมะ
ใช้ได้หรือเปล่าเพื่อนๆดูพลังโจมตีในละสองพันหกเนี่ย
ลมหนาวเกาะจันทรา
เออโอเคอ่ะ โอเคจบแล้วครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเกลือหรือไม่เกลือหรือว่าข้อมูลอะไรจะดีหรือไม่ดีก็หวังว่าเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นิดๆหน่อยๆนะ แต่คนในพรรคเราแม่งเก่งกว่าเยอะเก่งกว่าเราเยอะมาก เรายังตามเขาต้อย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 อยู่เลย <laughs> โอเคแล้วเราหลังจากจบตรงนี้เราจะมีคลิปการต่อสู้ใน ใน ตี้กับคนอื่นนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะเนาะแล้วเดี๋ยวลองดูกันละกันว่าเกมนี้ เพื่อนๆคนไหนชอบมากน้อยแค่ไหนแต่เราบอกเลยว่าเราชอบมาก <laughs> โอเคยังไงขอบคุณมากครับผม แล้วเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ